สวัสดีค่ะพี่ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้น้องบัวแก้วก็ หนาวสุดๆเลยค่ะ ก็กำลังจะไปตลาดอีกแล้วนะคะ ค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆสิคะ บอกได้คำเดียวว่าหนาวมากเลยค่ะ ดูสิคะ มีหมอกเต็มเลยค่ะ ดูสิคะ อันนี้คือแค่ในที่บ้านนะคะ ขนาดหมอกยังขนาดนี้แล้ว ถ้าว่าที่ถนนใหญ่ล่ะคะ หมอกจะขนาดไหน เฮ้ย บอกได้คำเดียวว่าหนาวสุดๆค่ะ ไม่รู้ว่าวันนี้กี่องศานะคะ เพราะว่าน้องบัวแก้วก็ยังไม่ได้ดูเหมือนกันค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูก่อนเนาะว่าหนาวขนาดนี้มันเป็นกี่ มันมีกี่องศานั่นเองนะคะ วันนี้น้องบัวแก้วกับคุณแม่อีกแล้วนะคะ กับนางเอกคนงามของเราอีกแล้วนะคะ ก็จะไปตลาดค่ะ ไปดูกันค่ะว่าน้องบัวแก้วนั้นกับคุณแม่นั้นจะไปซื้อของอะไรนะคะ ไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ ตอนนี้น้องบัวแก้วก็ได้ไปเช็คดูแล้วนะคะว่า ตอนนี้องศาความหนาวนั้นมี สิบสี่ องศาค่ะ หนาวกว่าวันก่อนอีกนิดนึงนะคะ อีกองศาหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันก่อนนี้ สิบห้า องศาเนาะ แล้วก็วันนี้ก็ สิบสี่ องศานะคะ บอกได้คำเดียวว่าหนาวสุดๆเลยค่ะ ดูสิคะ เป็นหมอกหมดเลยนะคะเนี่ย เป็นหมอกนะคะ หมอกเต็มเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะหนาวขนาดไหนเนาะ ได้ยินพี่ เอฟ ซี บอกว่าที่ไทย ร้อนมากเลยนะคะ แต่ดูสิคะ ถ้าไปที่แบบว่า นี่คงจะเห็นแบบทะเลหมอกนะคะ ร้อนมากเลยเนาะ เช้ามามันหมอกลง หนาวสุดๆเลยค่ะวันนี้ หมอกสิคะ ไป นะคะว่าระยะทางที่ไปนั้นหมอกมันจะเยอะขนาดไหนนะคะ ดูสิคะ ดูหมอกสิคะว่ามันมีหมอกเต็มเลยค่ะ อุ๊ยอุ๊ย มันมีหมอกเต็มเลยนะคะ มีหมอกแบบนี้จะเวลาเรา จะไปไหนมาไหนมันก็จะมองทางไม่ค่อยชัดนะคะ ดูสิคะพี่ๆ มันจะมองทางไม่ค่อยชัดนะคะ อีกแล้วนะคะ เราก็ได้มาเห็นต้นไม้ต้นนี้อีกแล้วนะคะ ตอนที่หมอกลงนั่นเองนะคะ ดูสิคะ ดูความสวยของต้น ต้นไม้แห่งตำนานต้นนี้นะคะ ว่าตอนหมอกลงนี่จะสวยขนาดไหนนะคะ ดู ถนนใหญ่สิคะว่ามัน มองเห็นไม่ชัดเหมือนกันค่ะ มองเห็นระยะทางไม่ชัดนะคะ มองเห็นได้แค่นิดเดียวเองนะคะ ถ้าหากว่าเราขับขี่ไวๆนี่คงไม่ได้มั้งคะ เราต้องขับขี่แบบช้าๆนะคะ เรื่องอย่างนึงมันก็จะหนาวนะคะ พี่ดูระยะทางที่ตรงนี้สิคะ พี่พี่คุ้นกันไหมคะเพราะว่าตรงนี้น้องถ่ายให้ดูบ่อยนะคะเพราะว่า ถ่ายแต่ละทีนั้นวิวมันจะไม่เหมือนกันนะคะเอ่อส่วนมากที่น้องถ่ายนี่วิวมันจะเป็นแบบว่ายังไงอะแดดออกเนาะท้องฟ้าสีสดใสเลยแต่วันนี้ดูสิคะ วันนี้นี่คือหมอกลงนะคะมีเปลี่ยนบรรยากาศค่ะพี่ๆจากบรรยากาศที่ร้อนๆมาเจอบรรยากาศที่เย็นๆค่ะ นี่นะคะอันนี้ก็คือ วิวที่กาดเตานั่นเองนะคะในเวลาที่หมอกลงแบบนี้นะคะวิวที่นี่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปที่กาดแล้วนะคะ นี่เนาะ เราก็ต้องเลี้ยวไปทางนี้ค่ะเพื่อที่จะไปตลาดนั่นเองนะคะ ก็จะมีผู้คนที่ในกาดเตานี้ทยอยไปซื้อของกันมาแล้วเนาะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือ ตลาดกาดเตานะคะในวันที่ไม่ใช่วันกาดนะคะก็จะไม่ค่อยมีคนเยอะเนาะ นี่ก็คือบรรยากาศ ตอนเช้านะคะที่ตลาดกาดเตานะคะที่ไม่ใช่วันกาดเตานะคะก็จะไม่ค่อยมีคนเยอะเท่าไหร่นะคะ มีหมอกลงเยอะเลยค่ะ นี่นะคะมีของทอดด้วย ไม่รู้ว่าแม่เขาจะไป เอาอะไรหรือว่าไปซื้ออะไรนะคะ <laughs> เจอกับสาวงามของเราอีกแล้วนะคะ เจอกันอีกแล้วซื้ออะไรคะ ซื้อผักกาด <laughs> ซื้อผักกาดมาตลาดก็ต้องมาซื้อผักกาด <laughs> นี่นะคะ อันนี้ก็คือ วิวที่ตลาดกาดเตานั่นเองนะคะ แหมมาเจอสาวงามอีกคนแล้วค่ะ <laughs> ทำไมทำแบบนั้นล่ะคะ <laughs> ไม่อยากถ่ายนะคะ นี่นะคะ อันนี้คือวัน
มาถ่ายเพื่อ
ถ่ายเมื่อกดถ่ายเออกดปลาเสียงๆเลย ยกสองนิ้วมาแล้ว
แข่งนะ ไอ้กับหยอกแต่มันได้แข่งนะไอ้
<laughs>
เขาคนนี้ว่า
<laughs> นี่นะคะ ก็เฮฮานะคะ แบบเป็นกันเองนะคะ เพราะว่า เราเข้าตลาดบ่อยเนาะ ก็จะสนิทกับแม่ค้าพ่อค้าที่ในตลาดนิดนึงนะคะ
Mùi. Mùi á.
ก็เลยพูดกันแบบเฮฮานะคะ
Bảo là cái gì vậy cáiนี่นึงมา
แม่จะมาซื้อของแห้ง จะมาซื้อถั่วพูยีแล้วก็อันนี้ไป ไม่รู้ว่าแม่จะซื้อไปไหนเนาะ อยากดูต้องติดตามค่ะ ไม่เอากับฮื้อนี่นะ
เอง
เองหนึ่งหนึ่งพันจานนะคะ มาดูกันว่า
เต้าหู้ยี้
เราจะได้เท่าไหร่เต้าหู้ยี้เหรอคะ ที่ไทยเขาเรียกเต้าหู้ยี้แล้วอันถั่วผู้ยี้อันนั้นเนาะถั่วเน่าร้องเนาะ
ชุนเอาแอมอ่ะ
โทเน่าแอมเนี่ย อ๋อ ที่ไทยเขาเรียกว่าโทเน่าแอมนั่นเองนะคะ
เต้าหู้
ตั้งเขา
อันจอนเฉยว่ายังมันมันก็เริ่มจอนเฉยใหม่
เธอ
เหมือนตันลงเสียงแต่ลง ของเอ่อถั่ว
ไม่ส้มจังมาขายอะ
ไอ้เหม็นจังมาเตอ
อันนี้นี่คือแบบว่าถ้าหากว่าเราจะเก็บไว้กินนานๆนะคะ ถึงจะเอาไปได้เนาะ เพราะว่ามันเป็นของที่เก็บไว้นานได้นะคะ เฮ้ย ทำไมแม่บัวแก้วถึงมาซื้อของแบบนี้เนาะ จะไปหาใคร จะไปทำอะไรเนาะ สงสัยเหมือนกันค่ะ อยากรู้ต้องติดตามค่ะ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้แล้วนะคะ
มาของอันนี้เป็นปันเขาก็เลยกินหึง
เต้าหู้ยี้นะคะ เต้าหู้ยี้นะคะ อันนี้คือหนึ่งพันจานนะคะ
เต้าหู้ยี้
ได้สองถุงนะคะ
หนึ่งพันแจ็คก็ได้สองถุง
มีถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์ด้วยนะคะ แต่ยังไม่ยังไม่ได้ตำนะคะ แบบเป็นแผ่นเป็นแผ่นเลยนะคะ เดี๋ยวไปต่อค่ะ ไปดูกันค่ะว่าคุณแม่นั้นจะไปซื้ออะไรอีกนะคะ
นี่เสียงขึ้นมากันไหนหัววัวจะให้กับเก่ากันเร็วเนาะสามเลยประมาณอ่ะ
นี่นะคะ ไม่รู้ว่าคุณแม่จะไปไหนนะคะ จะไปทำอะไร ทำไมต้องซื้อแต่ของแห้ง ตั้งแต่ทำไมต้องซื้อแต่ของที่เอาเก็บไว้นานๆนะคะ ไม่รู้ว่าทำไมนะคะ เราแกก็สงสัยอยู่เหมือนกันนะคะ
อยู่เออ หัวก็มาเออเออเออ ลูกน้อยก็หยิบไว้พอเท่าเดียนเจ้าก็คม
อันนี้คือ เมล็ดพันธุ์เนาะ เมล็ดพันธุ์ผัก มีทุกอย่างเลย พริกนมเมาเหมือ
มีคน
อ๋อ นี่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศ หู ดูสิคะ ดูหมอกสิคะพี่ ดูหมอกค่ะ ดูสิคะ ฮะ กูเหมือนปันน้ำเขาอ่ะ ทองอ่ะ นี่นะคะไม่รู้ว่า คุณแม่นั้นมาซื้อของแบบนี้ไปทำอะไรนะคะ ก็อยากรู้เหมือนกันนะคะถ้าพี่ๆคนไหนอยากรู้ก็ต้องติดตามค่ะ ซื้อกันนี่
นี่คือทำไมแกเที่ยวทาง
อันนี้ชนดาวตีไหนนี่นะ
สุนัขปลาตามสุนัขปลาตาม
โอ้ให้เราคนเดียวอะ
เออ หวานหวานแค่ก็เดียวแค่อันบักก็ทำในกระปุกว่าโห
ป้าเขาทำเองนะคะอ้าวใจอยู่ว่ามันก็ชมปลูกเอาคนเดียวนะ
เออกระเต้ยแหละ
ตีเชิญนะ
เออ
คนมีตังไหนมาต่อยเตะ
ปลาตาม ปันกันนำกันแจ้ที่กระปุกอ่ะ เออ
ป้าก็บอกว่าที่เขาเอามาขายเขาปลูกเองทั้งหมดนะคะน้องก็บอกว่าบ้านมีทางไหนเดี๋ยวไปเยี่ยมอะไรแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวเราแต่แบบพี่แค่เอาทั้งแค่เอา เออก่อนนะผมมันขอร้องอ่ะมันเป็นเกลือ
อะโล
เกลือทอเป็นเงินเป็นตองอ่ะ เสือเกินดีดีเนี่ย เออ เสือเกินดีดีเนี่ยเลยแบบออกเงินออกตองน้ำเลยอ่ะ
เอาเงินเอาตังละ นี่นะคะ มีผักนี่นะคะอันนี้คือ หอมแดงนะคะถุงถุงนั้นราคา พันสี่จัดนะคะพันสี่ร้อยจัดนะคะ บีกับฮื้อนะมีจ่อย จ่อยหนึ่ง
โล
ฮะ
สองโลอีกอย่าง
สองโลอ่ะสองโลนะคะ จ่อยหนึ่งโลโลไปเจ็ดขีดเก็บจ้า
เออ
เออ
แล้วก็มันเกือบสองโลแสนเดี๋ยวขายเนี่ยนะ
นี่นะคะอันนี้ก็คือ ร้านค้าเล็กๆเนาะที่ขายของแห้งนะคะ ของแห้งนี่ดีตรงที่ว่ามันเก็บเอาไว้นานได้นะคะ ไม่รู้นะคะว่าคุณแม่เขาจะซื้อของแห้งเหล่านี้ไปทำอะไรนะคะน้องบัวแก้วก็อยากสงสัยเหมือนกันค่ะ นี่ก็คือ มีผักเป็น มีผักเยอะเลยนะคะ หืม ฟัง เอาสิคะ อีกแล้วนะคะ คุณแม่ของน้องบัวแก้วนี่มาซื้อของแห้งอีกแล้วนะคะ ไม่รู้ว่า จะซื้อไปทำอะไรนะคะ
แล้วนั่นเคียวเมียวปะกี้เอาเนาะ เอาน้ำแดงของไทยเนาะ
นี่นะคะ สงสัยมากเลยค่ะว่าคุณแม่ของน้องบัวแก้วนั้นมาซื้อของที่ไว้นานๆแบบนี้ไปทำอะไร จะเอาไปให้ใครก็ไม่รู้นะคะ เอาวันเกตนี่มือกำเนิดหรอ
ช่วยสองถึงห้า เป็นควักลง เป็นควักลง
มาถามหอม มาถามกระเทียมนะคะ
ถามกวักเลย
โอ้
เป็นอันก๊อกใหญ่อยู่ตรงก๊อกน้อยแล้ว เป็นตัวก๊อกน้อยแค่น่ะ อาจารย์ไอ้ขอสองไอ้ฮะ
ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นรองเท้ามีถุงเท้าอะไรแบบนี้นะคะ นี่นะคะ แม่ก็จะมาถือ ถุงเท้านั่นเองนะคะ ใช่นะคะ นี่นะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศที่ในกาดเตานั่นเองนะคะ ไม่รู้ว่าคุณแม่ของเรานั้นจะมาซื้อถุงเท้าไปทำไมเยอะแยะตั้งสามสี่อันนะคะ อันเล็กอะหือนี่นะ คู่ละห้าร้อยจานนะคะ นะคะ ฝั่งนี้ก็จะมี ขายไส้อั่ว มีขายข้าวซอยนะคะ มีแบบนี้นะคะ บอกได้คำเดียวว่าวันนี้หนาวมากเลยค่ะ เฮ้ย แดดเริ่มออกมาแล้วนะคะ ก็จะอุ่นขึ้นนิดนึงนะคะ มารอคุณแม่ คุณแม่จะมาซื้อถุงเท้านะคะ เออ สีนั่นเหรอตำกลัว นี่นะคะ ตอนนี้ น้องบัวแก้วก็ซื้อของเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมานั่งกินข้าวซอยนั่นเองนะคะ ร้านข้าวซอยก็อยู่ที่ตรงนี้นะคะ กินข้าวซอย
พ่อจะเอาถอยกัน
เออพอเอาใจข้าวซอยมาเออ จะข้าวซอยงามนะประคับสลอดไว้ดิมา
ใส่ กินนะ
<laughs> เอากินเออ เอาข้าวซอยเปิ้เอาอันเปิ้น้ำเหมาเหมาอันเทียงไง
มันดูดูดำเถอะ
เราก็สั่งข้าวซอยนั่นเองนะคะข้าวซอยน้ำเงี้ยวนะคะ
เอาหนอนนี่เนาะ
เอาเออ
เอาหนอนนี่เนาะ กินได้ไหมวะ
มันมาซื้อข้าวจุ่มกันกันวะ
อืม ยายอ่ะหนูวะ
ใหญ่เอาเออ
มาไหนอะไรนะ
เออ ไปปั้นปอเทามันได้มายัง นี่นะคะ แล้วก็อันนั้นก็คือน้ำเงี้ยวนั่นเองนะคะน้ำเงี้ยวนี่ที่นี่นี่เขาจะทำเอาแต่เนื้อไก่ทำนะคะเอาแต่ไก่เนาะ ข้าวซอยน้ำเงี้ยวแบบไก่นะคะใช้ไก่ทำนะคะไม่ใช่อย่างอื่นนะคะ
ไปบ้านไหนเนาะ
ไก่บ้าน <laughs> ไก่บ้านที่เราเลี้ยงไว้นั่นเองนะคะ นี่ค่ะ
เขาเชื่อเขาเชื่อว่าไก่บ้านนะไก่ทั้งนี้
อ๋อ มันเปิดมาสิกะ
อืมไก่ทั้งไก่บ้านนะไก่ทั้ง มันว่าเจ็ดเขาเจ็ดเองเนาะเจ็ดเองนี่เฮินละ
เจ็ดเองอะ ดูหน้าตาสิคะ บอกได้คำเดียวว่า น่าอร่อยมากน้องขอน้องวัวแก้วขออนุญาตไปกินข้าวซอยแป๊บหนึ่งนะคะ หลังจากที่น้องวัวแก้วทาน ข้าวซอยน้ำเงี้ยวเสร็จแล้วก็จะมาซื้อปลาตั้งโกนั่นเองนะคะ นี่นะคะขายทุกวันร้านนี้นะ
อ๋อขายตัวหน่อยนะ
ขายทุกวันนะคะที่ในกาดเตานั่นเองนะคะในกาด ในตลาดกาดเตาก็จะมีแค่ร้านเดียวร้านพี่เขานั่นเองนะคะเราก็จะมาขอซื้อปลาต้องโกนะคะ <laughs> นี่ค่ะนี่นะคะได้แล้ว
อ๋อเหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวจะไปหาคุณแม่นะคะ จะไป ดูคุณแม่ว่า ไปที่ไหนแล้วนั่นเองนะคะ แต่มี ไม่มี นี่นะคะหลังจากที่น้องวัวแก้วกับคุณแม่ก็ได้ซื้อของที่ตลาดเสร็จแล้วนะคะไม่รู้ว่าคุณแม่เขาจะมาซื้อของแห้งไปทำอะไรนะคะ นี่นะคะอันนี้ก็คือ วิวที่ในกาดเตานั่นเองนะคะ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะว่าคุณแม่เขาจะมาซื้อของแห้งไปทำอะไรนะคะก็ลุ้นอยู่เหมือนกันค่ะว่าคุณแม่นั้นจะไปทำอะไรนะคะแล้วก็นี่นะคะ อันนี้คือ ที่เหมือนมันเหมือนตลาดเล็กๆนะคะเพราะว่าไปเอาของจากตลาดที่ในเมืองนะคะแล้วก็เอามาขายตามหมู่บ้านนะคะพี่เขานี่ไปทุกหมู่บ้านเลยมั้งคะเนี่ย นี่นะคะ เดี๋ยวน้องบัวแก้วก็คงต้องขอลาพี่ๆแล้วนะคะว่า ฮะ ทั้งเหรอ
โอ้ยมือเพี้ยวไม่ใช่หรอ
อ๋อเมื่อเพียเมษายเพียกรุงเทพอะ พี่เขาบอกว่าจะได้ไปถึงเมษายแล้วนะคะ ถ้าหากว่า ใครที่อยากจะรู้ว่าคุณแม่น้องบัวแก้วนั้นจะมาซื้อของแห้งไปทำอะไรก็ต้องรอติดตามคลิปหน้าค่ะ ถ้าหากว่าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้น้องบัวแก้วด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย